สวัสดีครับทุกคนในที่สุดก็มาถึงแล้วสำหรับตัวละครนี้อเล็กซานเดอร์วอรูคซานคีเยฟนักชกชาวรัสเซียของเรากับสไตล์ Wolf อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาให้กดกดต่อยไม่เห็นแขนเลยฮึบโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาสวนนะสวนถ้าต่อยติดการงี้สวนบอกเลยว่าสวนแต่ว่าผมสู้เหมือนกันนะเว้ยเอ้ยกาดเบาเนี่ยเพื่อน ฮึบนี่ perfect dodge โชว์ไปหนึ่งทียับเปล่ายับยับยับสวนโอ้ยโอ้ยสวนไม่ทันกอแตกกอแตกเฮ้ยโอ้โห โกดนี่เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแย็บเร็วเราจะมองหมัดแย็บไม่เห็นเลยทีเดียว ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้ไม่เห็นเลยผมว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วย จริงถ้าเราเช็คโกดใช่ไหมเราก็น่าจะต้อง รอเคาน์เตอร์น่าจะดีที่สุดเขาง้างเราสวนเขาง้างเราสวนไปเรื่อยเขาก็จะง้างไม่ได้ อย่าต่อยพลาดบ่อยเพื่อนบอกเลยว่ามันไม่คุ้มแน่นอนเยี่ยมฝันดีครับผม